เขาก็โค้งกระดูกเลยละ
กินข้าวกับ
ไม่เหนื่อยไม่นางให้กินกินได้โค้งกระดูก
มันเด็กทำใจเออ
กล่องแตกแล้วอ่ะ
บอก
มันมันจะมีแกงปลาค่อยแกงป่าเมื่อเสาร์นี่เดี๋ยวยูโมยัง
ไปนั่นตรงไหนถึงจะมีแสงสว่างกับ
ป้าป้าไลฟ์ยูทูบหรือ TikTok
กล้องคน ไว้ไว้ยูทูบ
นะฮะตอนนี้นะครับป้าก็ไลฟ์สดกินแซบนะฮะส่วนเราก็จะมาลุ้น
โทรศัพท์ป้ามันมืดไปที่ป้าไม่ไม่ไม่
แต่มันเป็นของเด็กนะหมิวเอาดูดูหมิว
ไม่ได้ปรับแสงหรือเปล่า แต่แสงป้าปรับไม่ได้นะอัตโนมัติ
อ๋อเหรอ มาลุ้นนะฮะว่า
ของผู้ใหญ่นี่แหละ
เราก็แต่งหน้านี่แหละทุกคน
ในลัง นะมีเสื้อผ้าอะไร
ของเด็กหมดนี่
อืม
บ้างนะฮะ
ของผู้ใหญ่นี่แหละ
L ยี่
ของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่
แต่งหน้าไปสละมันแดดแรง
มิวเปิดตลาด มิวเปิดตลาด
หมิวเปิดตลาดเหรอ
เปิดตลาดค่ะเปิดตลาดค่ะ
แดดแรงก็หาอะไรมาบังก่อนให้มันก่อน ก่อนมันจะถึงใบหน้าเราเราก็ทา
กางเกง
ค่ะ
แต่งหน้า
ยีน
ถ้าพอดีใครก็
ซะหน่อย
อ้าวกางเกงไอไอ
คนนั้นเอา
ชุดว่ายน้ำไอ้ชุดเล่นเล่น
เสื้อว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำบ่
สงกรานต์
เล่นสงกรานต์
อืม
สงกรานต์
ชุดว่ายน้
เรากินโครงไก่ทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นของของหมิวนั่นแหละของเด็ก
เปิดตลาดแล้วนะคะ
ของหมิวได้อยู่นะตัวนั้นของหมิว
ได้อยู่หมิวอะ
ำอะไรอ่ะ
อะไรชุดอะไรน่ะล่ะ
ชุดว่ายน้ำ
เอ้ย
มีอะไรก้นไก่เปล่าเนี่ย
อีหยังล่ะมิวเฮ้ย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 
เอ้ยอะไร
ไม่เป็นไรวะเนี่ย
งงหมิวว่าคืออะไร
คอไก่
คาดเอวปะ
ตูดไก่อยู่ไหนเนี่ย
อันนี้ก็จะใช้ประดานั่นแหละ
ตูดไก่ไม่มี
ได้อยู่ได้อยู่
ใช้ประดาใช่ไหม
ใช่
อ่า
อันนี้เอาออกมาแล้วก็มาวางไว้
ใช้ประดาอ่ะอ่ะใช้ประดา
ตรงนี้จะเป็นตูด
กลางดูก่อนแล้วค่อยมามาเลือกอีกทีหนึ่งก็ได้
เวฟยังไม่หมด ซื้อมาตั้งหลาย
ไซส์ L
อยากดูว่านะอ่ามีมีอะไร
วันแล้วแหละซื้อมาสี่ห้าวันแล้ว
ปลาใส่ได้
แต่ในตู้เย็นก็เลยเพิ่งมาเวฟกิน
อันนี้อ่ะมาให้ลูกให้หลานน้อยแต่
พาวันเกิดนะคะป้า
กางเกงยีนแบบ
อ๋อจ้า ขอบคุณค่ะ
ดูเอว
กางเกงยีน
มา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 โหมีแต่
เอาไม่ตั้ง
เกงยีนไหน
กางเกงยีน
งวดข่อยจะได้น้ำมูจะตู่บ่เนาะ
ที่เดิม
บ่ได้
ใส่สร้างมีบ่
ใส่จ้างบ่
ใช้ช้าง บ้านได้ยินไหม
โอ้โห
มา
ใช้ช้าง
ขาสั้น
ช้างช้าง
เอาหมิว
ปลา
โอ้นี่ไงใช้ช้าง
ใช่ไหมเราสภาพก็ไม่จริงไปใช่ไหม
โอ้โห
คือค่ะ
อันนี้ก็วัยรุ่นนะคะ FC
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
เสือเอาไหมนี่
ไม่ได้ไม่ได้จะใส่ชุดนี้ให้ข่อยเบิ่งด้วยล่ะ
จ้าบมากเลย
ให้น้องหมิว
เจ้าก็ได้อีกคือเดียว
นาเดียก็ได้
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้
ได้เลย
นาเดีย นาเดีย
ค่อยใส่ไม่ได้
นี่นี่ไงอยู่นี่
โอ้โห มีแต่กางเกงยีนทั้งนั้นเลยนะนี่
ใส่บ่ได้จากตัว
เฮ้ยกางเกงขาอยากได้อ่ะ
ซื้อโครงไก่มาไมาละสิบบาททุกคน
เอาเลยเอาเลยโอ้อันนี้น่ะ
สวยนะหนูชอบแบบนี้
เอาเลยแต่ย่าอันนี้นะมัน
น่าจะเป็นนาเดียนะนี่
นาเดีย นาเดีย
ก็นาเดียนั่นแหละนี่
เนาะน้อยๆ
เออน้อยๆกับนา
ตลาดแตกแล้วตอนนี้
วันนี้ไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่นะ
เดียนั่นแหละ ไม่ของนาเดียนั่นแหละมันน้อยน้อย
อากาศสุดยอดมาก
เออ น้องตองนี่เด้นี่
เออ น้องตอง
กำลังดี
อันนี้อ่ะอันนี้มิวอ่ะ
มิวได้มิวได้นั่นน่ะ
ขาสั้นโอ้ขาสั้น
เอาให้เสือไหม
นี่
คุณเพนจันทร์ใจ
อันนี้เอาเอาเลยมิว
ใส่ได้ที่ไหนดูหุ่นค่อยดี
ไม่ได้เด้นาเดีย
ลูกเสือนี่
เออน้องมิวก็ใส่ได้นะเอาเลยมิวอันนี้
ขอบคุณทุกคนที่
ใส่
นะ
มาเดล่วงหน้านะคะ
บ่ได้นี่ขาใหญ่
เอาเลยนี่มิวนี่
เออตัวนี้
อืม
ขาใหญ่ได้ได้ตัวนี้นะได้นี่น้องมิวก็น่าจะได้นะตัวนี้หรือว่าค่อยใส่ได้ป่ะ
เหมาะอยู่ ตัวนี้ใส่ได้ เออ
โอ้
ป้าของยี่ห้อด้วย
ยาชี
มามามา
นี่
ยาชีเอาแม่
มันไม่หลมมันไม่หลมอ่ะยามันต้องมีนะตัวใหญ่นะ
หมดมีและล่ะใส่ซะ
น้อง
บ่ล้มไปยา
ไม่หลม ตัวใหญ่
ใส่
ยากนะ
นี่
ไซส์พิเศษ
แม่นบ่ เออ นี่ตัวใหญ่นี่เอ้า โอ้สุดอ่ะป้าดาของเจ้านี่ เอาตัวใหญ่
ทำไมแบ่งกันอย่างนี้ล่ะ
ถูกใจ
ก็เจ้า
เอาไปใส่ก็
พอดีใคร
อันไหนใส่เพื่อน
ถ้าคนไหนพอดี
กล่องใหญ่มาเริ่ม
จะเอาตำ
ก็คนนั้น
เลยนะคะถูกใจดาด้าแล้วเมื่อกี้เสื้อสวย
ตัวแล้ว
ได้แล้วก็ได้แล้วตัวหนึ่งแล้วก็ได้แล้ว
แห้งใส่
อืม
ขาสั้น
กางเกงค่อนข้าง
น้ำปลาเพิ่มเติม
แอน
จะเยอะ อุ้ยแม่
ขาสั้นเยอะนะนี่ให้น้องฟางเด้อ
ตามสบายเลยค่ะ
มิวนี่มิว
ไม่ไม่ต้องไม่
ตามสบายเลยค่ะตามสบายเลย
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่กางเกงนะ ไม่หลงดิ
มิวใส่ได้ตัวนี้แม่ว่า
ใส่ทั้งนั้นเลย
ร้านเจ้าน่ะละ
แต่น้องใส่ไม่ได้หุ่นยาก
เออหลานค่อยมันตัวน้อย
อันนี้คืออะไร
ลูกสาวหลาวมากๆเนี่ยไพ่ลูกลูกสาวหลาไพ่บ้าน
อะไรเนี่ยพ็อปอะไร
มิวชอบไหมกางเกงสูงเลยนี่
อืม
อืม
โอ้ยบลมจักอันเนาะ
แม่ใส่ได้
น่าจะใส่ได้นะปูน่ะ
แม่อืม
เออ
อันนี้คือท็อปอะไรอยากรู้อะไรอ่ะ
ใส่สร้าง
สั้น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 อันนี้นะมันเป็นขาสั้นให้
ประมาณนั้น
ใส่ได้ขา
น้องฟาง
โอ้โห
เดียวเหรอนี่
ให้น้องฟางน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องฟาง
อุ้ยอันนี้
เออ
โอ้มาต้องเอาให้หลายเด้อเด้อพอละ
ว้ายก็หลายนั่นล่ะเนาะมันหลายเนาะ
พอละ
มันบอกว่ามีที่เก็บแล้ว
มันหลาย
เออ
ถ้าเราไม่เอาก็เอาไปให้คนอื่นด้วยก็ได้
เมน
มันของดี
ถ้าเราใส่แล้ว
เอา
นะมันไม่ใช่
เราแบบ
ไปแบ่งปันเอาไปแบ่ง
ของอันนั้นนะ
เราเลือกแล้วเรา
ปันคนอื่น
ไม่
โอเคเราเอาประมาณนี้
นำ
ดีนะนี่นะเมียวเนี่ยตัวนี้นี่
แล้วที่เหลือเราก็ไปให้คนอื่นก็ได้
เออถ้าเขาเลือกหมดแล้วก็จะเอาไปให้ลูกใส่ที่บ้านถ้าลูกใส่ตัวเล็กๆนะ
อืม จ้าไปแบ่งปัน
แบ่งๆกันไป
ยาชี้ใส่เลยค่ะตัวนั้น
FC ให้มาเขาก็ให้
มันมันไม่หลม
สวย
เราแบ่งกันนั่นแหละ
เลยมันไม่หลม
ใช่ค่ะ
แปลว่าอะไรมันไม่หลมเนี่ย
คนแบ่งกัน
ให้มาเลือก
เออ
แบ่งปันน้ำใจกัน
เอาให้มาเลือกเอามามามาเลือกเอาเสื้อผ้า
เออ
อย่าไปส่วนตัวหมดลุงหว่างนะเดี๋ยวจะไปดู
คุณแบบป้าคำสายนี่เหรอจะมี
ยา ป้า
โอ้ยสงสัยไม่มี
จะใส่ได้
ป้า
สิทธิ์แล้วล่ะป้า
เหรอ
เออ
ถ้าอย่างป้าแตนนี่ได้
อืม
เออนี่
โอ้เต็มจอเลย
ว้าย
อืม
เต็มจอ
ช่องใหญ่
กล้องใหญ่
เลย
ดูหุ่น
ได้แล้วเบ้ได้แล้ว
เออ
นี่
เออ พอดีนะได้เลยนะ
เบ้มาก็ได้พอดีเลย
อืม โอ้มาแล้วได้เล้ย
โอ
โอ
ได้เล
พอดีเลยนะพอ้ดีเลย
ย
เออ
มาแล้วได้
นี่ไง
ร้อน
ฝา
เลย
มากทุกคน
นี่
ด้วย
ก็ได้
ฮะ
พัดลมถ้าเปิดก็ยังร้อนนะ
เดี๋ยว
ไอร้อน
ย่า
ไอร้อน
ออกมา
ชี้เอาขึ้นมาสิ
ไอร้อน
ไอร้อนมันมาเราต้องทำหมอกกันนะ
โอ้ ใส่ได้แล้ว นี่ของเราใส่
ไอ้ที่ทำหมอกไอ้ไอ้เปรี้ยวไว้ไหนอะต้องติด
เออเอาเทลงเอากระลอมออก
เอากระลุมเอากระลุมเอา
เอากระลอมออกเออเทลงเทลงใครอยากได้อะไรเอาไหน
ค่อยได้แล้วค่อยได้แล้วตัว
แม่คำใสมาถึงกับเทเลยนะพี่น้อง
ได้ได้กี่ตัวปุ๊ดีๆทั้งหมดเลย
เทเลยเทเลย
ป้าข้างหลังป้าตลาดนัดติวทันมา
เออเหมือนตลาดนัดเลยเลือกเหมือนตลาดนัด
เทเลยโอ้โห
จังหวะพอดีทุก
เลย
ย่าชี้เอานี่
คน
นี่ไป
โอ้โห
โอ้ย
คึกคักคึกคืนนะพี่น้อง โอ้โหดูนะ
ดาดาแล้ว
โอ้โหดู
ได้แล้วนะหนึ่งตัว
ไหนลุกสิลุกสิ
ดาด้า
อืม
มีป้าอร่อยไหมครับป้า
เอาเอาไป
มันพอดีกับประดา
จ้า
เปิดมาส่วนเหลือง
อันนี้ข้าวเช้าป้านะคะทุก
น
อืม
คน
ี่
ดาด้าลุกแป๊บหนึ่งลุกลุกหน่อยลุกโชว์หุ่นหน่อย
โอ้ มันพอดีกับป้าดารุ่นป้าดา
ได้ก็
ป้าไทยบ้านมาเอาแม่
ป้าดา
ขายแต่ลวกผักก็มี
เอ๊ะไปในบ้าน
ได้แล้วได้แล้ว
โอ้ย อันนี้เอาให้ลาล่าได้บ้าง
เอ อค่อยได้แล้วกางเกงหนึ่งตัวนี่
FC ไม่ต้องเป็นห่วงเอสเอ็นเดอร์ไม่มีไซส์หนูเลยฮะ
ถ้าวัดคอดูแล้วถ้า
ลุก
เออ
ย่าชี
ไม่ถ้าถ้าวัดคอแล้วมันจะพอดี
มันไม่ได้ เดี๋ยวเรา
ดูเสื้อก่อนดูเสื้อก่อนดูโชว์เสื้อก่อน
เราแบ่งให้แบ่งปันให้คนอื่นนะคะเพราะว่าไซส์เขาเละเหลือเกิน
สวยไหมเราต้องใส่แล้วก็เรา ฮะโอ้น่าดี
อ่า
อันนี้นี่นาเดียนี่เอานี่
เอออย่างแม่ป้าดาได้อยู่
ให้น้องฟางให้น้องฟาง
ลูก นาเดียน้อง
อืม
ให้น้องหมิว
ฟางเอา
แพ้กระดูกไก่ทุกคน
ให้น้องหมิว
โครงกระดูก
โอ
โครงกระดูกไก่ไม้
เอานาเดีย
้
ละสิบบาท
เอานี่อะไรนะ
เอาอีเบลตาตัวเดียวนั่นบ่อีเบล
สวก็เปิดตลาดเสื้อผ้า
เอากันตัวเดียวแล้วข่อยมัน
อืม
มันห่อนหลาย
หุ่นแบบเหลือใส่เหลือกิน
ไม่รู้ว่าอันนี้มันคืออะไร
นี่เด้นี่เสื้อนี่เป็น
อืม
นะหนูให้แม่เลือกหนูไม่เอา
ยี่ห้อนะแต่ว่ามันอันนี้เนาะ
อ่ะท้ายบ้านอย่าง
ยังค่ะ
แม่
นี้ท้ายบ้านไม่
ไก่ย่างยังไม่มี
อันนี้
ใส่
แต่
ออกนี้
แบบเจ้าของเพิ่นส่งมาเนี่ยเพิ่นตัวเล็ก
มีน้องดูแลอยู่ค่ะทุกคน
เออ ตัวหน่อย
เพิ่นตัวหุ่นดีเพิ่นตัวน้อย
ถึงแอดมินมาก็มีน้องอีกคนดูแลอยู่ที่
อ่ะเอาลังมาเสื้อประดา
อ่ะ
กกอกไม่ต้องห่วง
ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่
ที่โครงไก่
พอดีสวอยู่ที่นี่มีแต่ไขมันตันเริ่มไขมันตันแล้ว
อ่ะประดาพอดีประดาเลยนะ เอาไม่พอดีประดา
ไม้ละสิบบาท
นี่ พอดีเลยประดา
เขาก็เอาโครงไก่มาแล้วก็ทุบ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 
ปูเอ้ย ปู
เอาโลด
แล้วก็หมัก
แม่คิดถึงเจ้านี่
ไผมาไผมา
ขารีบๆนี่ลูก
เอาเจ้าเอาโลด
แล้วก็
ใส่อะไรจะโต
เออปลาดาใส่ได้อยู่ใส่โลด
กระดูกบ้างเนื้อบ้าง
ปุ๊นี่ น่าจะหลวมปุ๊นะ
นี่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 
เออ
ใหญ่
อร่อย
เออเออคือคือ
เออ ใหญ่นะ ค่อยวัดดูคอค่อยแล้วมันหลวมลาง
ใส่เสื้อยืดยิ่งร้อนต้องใส่เสื้อผ้าฝ้ายค่ะ
ใหญ่ อันนี้ก็ใหญ่นี่
ป้าก็ว่างั้นแหละ
ขามันรีบ
XXL
ต้องใส่ต้องใส่บิกินี่แล้ว
เออโอ้ยต้องขอบคุณที่
ค่อยต้อง X
ที่คนที่ส่งมาขอบคุณที่ส่ง
สอง X ถึงได้ค่อยนะ
ขอบคุณมากค่ะที่ไม่
มาเด้อนี่ปุ๊โอ้ย
คุณอะไรอ่ะ
หลวมป้าคำใสเด้อขอบคุณ
พอได้แล้ว เออสุดยอดเลยพอดีปุ๊เลย
ได้แล้วลองน้ำมาเอาซื้อมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ติด
เอาเลยปุ๊
ปุ๊ได้แล้ว
ไอเรื่อง
อะไรเรื่อง
อ้าว
เรื่องเรื่อง
อ่า
ไอ้เรื่องอย่าขี้แย
ว่า
ระวังเด้อขี้แยน่ะแม่
เอาสิไปลอง
ไอเรื่องวุ่นวายอะไร
ไม่ชอบ
ลองเลยต้นน้
นะฮะ
อืม
ป้าคำใสก็ได้หนึ่งตัวนะคะ
ไปย่านอะไร
ไหนลองใส่ดูซิใส่ได้ไหม
เนี่ ย
เอ๊ะไปนี่
ใส่ได้ค่ะ
อีเบี้ยคำใส่
แม่
อืม
ก็น่าจะใส่ได้นะตัวนี้น่ะ
ออกลูก
ใครบอก
ลุงพลอยู่ไหนครับ อ๋อ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้ลูก
กลับมาแล้วจ้า
มาเหรอ
โอ้ได้นะตัว
จ้า
มาแล้ว
เออ ถ้าวัดคอหลุมแล้วมันก็ได้
เพราะลูกชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
ถ้าวัดคอหลุม
หนูมันจะออกว่าลูกนะ
ย่าได้ตัวเดียวเหรอย่า
ยายย่าได้
ถ้าวัดคอ
ไก่
อะไรโชว์
หลุมแล้ว
กินส่วน
หน่อยย่า
ได้แล้ว
ตัวใช่ค่ะไก่
ได้อะไรโชว์หน่อยเร็ว
แล้วตัวนี้แหละ
ป้ากินส่วนตัว
เออ
ไม่มีใครมากล้าแท้กระดูก
โอ
มันไม่
กับป้า
้ย่าถูกใจเสื้อตัวนี้
ยืดยืดหรือเปล่า
เออน่าจะใส่ได้โอ้วัยรุ่นเลย
ยาซีก็ได้ตัวเดียวเนาะ
นี่ไงตัวนี้ก็
วัยรุ่นวัยใสเลยย่าชิ
เสือ แมนบอก
เอ้ยคุณอะไรนะ FC นะบนกล่องมีบอกไหม
เอา
มี
ป้าคำใสจะใส่ได้บ่มีกระดุมอันเดียว
อืม ไหนประดาดูยีนดิดูยีนดิ
มันข้าวส่วนตัวแต่ข้างหลังอะ
ดูจีน
ใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
สาธารณะ
ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ไหม
วัดคอหลวมลาง
บอกโอ้ยคอยใส่ได้หรือเปล่า
เออได้แอนนี่
ใส่ได้เอารัดเข้าไปแอ้น
โอ แต่ว่าขามันใหญ่
ไปตัดขาไปตัดขา
อ้าวร้อนอีกแล้วเสือดู
ไม่คือ
ไปอีกแล้ว
โอ้ยใส่
นี่
อืม
ไม่ได้หรอก
ดูดูจากเอวแล้วใส่ได้นะ
นี่
จากเอวแอนแล้วใส่ได้
แม่ดาใส่ไม่ได้นี่แขนเข้าไม่ได้
นะ อ้าว
เอาเอาไป ไม่ได้หรอก
เออให้เสือดีกว่ามั้ง เสือน่าจะได้อยู่
เอวเท่าไหร่
ป้าสุเทพไล่ด่าป้าอยู่
อืม
เอวเท่าไหร่เอว
ด่าทำไม
ก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องแปลก
โอ้น่าจะได้อยู่นะเนี่ยสวยอยู่
อืมมันไม่ใช่เรื่องแปลก ตามสบาย
นะโอเคนะฮะคุณผู้ชมนะพี่เสือได้กางเกงและตัวหนึ่งนะฮะมันเป็นผ้ายืดใส่ได้อยู่นะฮะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ
เอาตามตามสบาย
ลงนี้
คนที่
ใคร